สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่า ทุกคนคะวันนี้นะคะ เออยู่ในงานมหกรรมการหางานที่สนุกที่สุดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คืองาน Jobs Expo ค่ะทุกคน วันนี้นะคะมีงานเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูเนี่ยมากกว่า เจ็ดแสน ตำแหน่งทุกคน มีทั้งงานในประเทศนะคะ แล้วก็งานต่างประเทศอีกเป็น หนึ่งแสน ตำแหน่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไปดูบรรยากาศกันค่ะข้างในว่าวันนี้จะมีบูธอะไรมาออกบ้าง แล้วเออเอจะใบ้ให้นิดนึง มีงานแฟรนไชส์ด้วยทุกคนสำหรับใครเนี่ยที่สนใจที่จะเปิดธุรกิจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแฟรนไชส์ด้วย แล้วก็ไปดูตำแหน่งงานต่างๆที่น่าดูกัน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศงานข้างในงานเป็นยังไง ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ งานเนี่ยมีขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด นะคะ ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะฮหกถึงฮเจ็ดนะคะ ที่ศูนย์สิริกิติ์แห่งชาตินะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยคนเยอะมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะ คนเต็มเลย ไม่รู้มาจากไหนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วการมางานนี้นะไม่เสียค่าบัตรเลยทุกคนก็คือมาได้เลยแล้วก็รับสติกเกอร์ตัวเล็กๆอันนี้ แล้วก็เข้ามาถึงได้คนเยอะทุกคนแล้วตอนนี้นะ มากกว่าหนึ่งร้อยบูธแน่นอนไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนแล้วนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของคนที่มาหางานนะคะ หรือมาหาเงื่อนไขการทำงานที่แบบตรงใจตัวเองนะคะ เพราะวันนี้นะคะ จะเป็นวันที่รวบรวมนะคะเอ่อผู้ประกอบการนะคะ ที่เปิดรับสมัครนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้ามางานนี้เนี่ยก็คือ จบในที่เดียวเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยบริษัทไทยแอลกอฮอล์จำกัดนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทมหาชนด้วยนะคะ และบริษัทต่อไปเห็นไหมคะก็เป็นบริษัท ยาเบตเอเชียพีทีก็คือใครนะคะที่จบสาขาไหนนะคะ หรือมีวุฒิตรงกับงานไหนนะคะ ก็สามารถมายื่นใบสมัครได้หรือว่ามายื่นมาดูข้อมูลนะคะ job description ที่ตัวเองอะอยากจะทำได้นะคะ แล้วก็นอกจากจะมีแบรนด์เล็กๆนะคะ ก็ยังมีแบรนด์ใหญ่ ๆ ด้วยอย่างบริษัทแบบ Big C นะคะ ก็มารับบุคลากรเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าทำเป็นด้านบริหารนะคะ หรือเป็นด้านพนักงานก็คือเปิดรับเยอะก็คือใครที่สนใจที่จะสมัครงานนะคะ งานนี้เนี่ยเยอะจริงๆ อย่างเนี้ยบริษัทฮาตาริอิเล็กทริกเออเขาก็เปิดรับสมัครอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูงานค่ะ เยอะมากๆเลยทุกคน ในแต่ละบูธเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code นะคะ ให้เราแบบสแกนรายละเอียดเก็บไว้ และหลังจากนั้นก็ค่อยไปติดต่อกับทางเว็บไซต์บริษัทนะคะ อย่างทางซ้ายมืออันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบริษัทไทยเบฟนะคะ ทุกคนที่ว่ามารับสมัครงานเหมือนกันนะคะ นอกจากเป็นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาเปิดรับสมัครเอาง่ายๆนะคะอ่า บริษัททั่วประเทศนะคะ ก็คือจะ มาเปิดรับสมัครที่งาน Job Expo นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่าบริษัทที่เขาเปิดรับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ แล้วผู้พิการค่ะ ค่ะแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็พาทุกคนเนี่ยไปดูเอ่อบรรยากาศงานสำหรับงานในประเทศนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเออยู่ในจุดที่เปิดรับนะคะ ผู้ที่สูงอายุนะคะ มากกว่า หกสิบ ปีนะคะ และผู้พิการนะคะ ให้มาลงทะเบียนขึ้นว่างงานไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีแบบจุดจุดที่ลงทะเบียนเลย แล้วก็กรอกข้อมูลกันตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของผู้สูงอายุนะคะ และผู้พิการเนี่ยมาลงทะเบียนกันจุดนี้ค่ะค่ะทุกคนและที่เอถืออยู่นี้นะคะ ก็คือตำแหน่งคนว่างงานนะคะสำหรับคนพิการนะคะ และผู้สูงอายุนะคะเขาก็จะมีอ่าเอกสารนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการที่สมัครสมัครงานอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะทิพอารีนะคะ ชื่อตำแหน่งก็คือพนักงานขับรถส่งของนะคะอ่าเงินเดือนนะคะ แล้วก็ประเภทความพิการประเภทสามนะคะ ก็คือเขาจะบอกเยอะมากนะคะ มีตำแหน่งงานเนี่ยว่างเยอะเป็นร้อยร้อยตำแหน่งเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีรายชื่อบริษัทนะคะ ก็คือใครที่สนใจเนี่ยก็คือมาตรงนี้นะคะ ก็จะได้ลงทะเบียน อ่างานที่เราสนใจแล้วก็งานที่เราถนัดนะคะ และงานที่เราทำได้นะคะ ให้ตรงกับตามความ พิการนะคะ ของแต่ละประเภทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปนะคะ นั่นก็คือจุดที่เราสามารถรับงานไปทำที่บ้านได้นะคะ ไม่โดนหลอกแน่นอน เพราะว่างานนี้เนี่ยเป็นงานของแบบระดับประเทศเลยนะคะ ก็คือเราไปดูกันว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะคะ เอกก็ยังไม่ได้ไปดูไปดูกันค่ะตอนนี้นะคะ เอกก็อยู่ในโซนของกลุ่มนะคะ ที่รับงานไปทำที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มงานประดิษฐ์นะคะ งานวิสาวิสาหกรรมชุมชนนะคะ ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบประดิษฐ์ดอกไม้อย่างที่เมื่อกี้นะคะ เอกเดินไปดูก็คือเอกเดินศึกษามาเมื่อกี้ก็คือจะมีแบบว่างานรับทำแบบดอกไม้จันทน์นะคะ ประดิษฐ์สานกระเป๋าต่างๆนะคะ ก็คือสำหรับใครนะคะที่มีฝีมือนะคะ แล้วก็มีเวลาว่างอยู่ที่บ้านและอยากได้รายได้นะคะ ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ของจังหวัดปราจีนบุรีของแต่ละจังหวัดนะคะ สามารถรับงานไปทำที่บ้านหรือว่า
เรามีเรามีเวิร์กช็อปอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
อ๋อ ก็จะมีเวิร์กช็อปฝึกอาชีพใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีความสามารถทำ ทำอันนี้เขาเรียกว่าหุ่น
เอ่อตุ๊กตาบัวของตัว
ตุ๊กตา อ๋อ ก็คือทำมาจากผักตบชวา ก็คือจะมีเวิร์กช็อปนะคะ ให้เราฝึกความสามารถ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใครทำได้ก็มาส่งให้กับกลุ่มเป็นคนจำหน่ายใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเอ่อสำหรับกลุ่มที่รับงานไปทำที่บ้านใช่ไหมคะสำหรับงานปักกระเป๋าเหรอคะคุณพี่ อันนี้ให้รายได้เป็นยังไงอย่างสมมุติว่าหนูไปเวิร์กช็อปมาแล้วแล้วหนูเรียนปักอันนี้ได้แล้ว การที่จะมาส่งอย่างเงี้ยได้ได้เงินเท่าไหร่อะคะ อ๋อ ก็จะมีเวิร์กช็อปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็คือต้องมาคุยกันเองนะคะมีประมาณได้ไหมคะ หลักสิบหลักร้อย คือแล้วแต่ความสามารถในการทำ
ใช่ค่ะ อันนี้เพราะว่าต้นต้นทุนที่เราขายอยู่ที่
ว่าแบบ
เก้าสิบเก้า บาท
อ๋อค่ะ
คือราคามันไม่สูงอะค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าถ้าใครอยู่บ้านว่างๆเนี่ยมันก็เป็นรายได้ที่ดีใช่ไหมคะคุณพี่ อันนี้
เป็นอาชีพเสริมจากงานประจำของเราอะค่ะ
ใช่ บ่ายสองโมงตรงเขาก็จะมีจุดเวิร์กช็อปให้เรียนรู้งานนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยรับไปทำก็สามารถมาส่งหารายได้เพิ่มเติมได้ จากการที่ทำที่บ้าน ทุกคนดีเยี่ยมเลยสำหรับใครนะคะ ที่อยากหารายได้นะคะ แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็ลองมาดู ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ในโซนส่งเสริมการประกอบอาชีพนะคะ หรือธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะทุกคนค่ะทุกคนแล้วก็เห็นแฟรนไชส์น่ารักน่ารักตรงนี้แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยเอกก็เลยแวะเข้ามาแล้วเขาก็กำลังแจกโบรชัวร์ด้วยเดี๋ยวขอโบรชัวร์หนึ่งอันนะคะ อันนี้นะคะเป็นแฟรนไชส์พิซซ่าไทยค่ะ สร้างธุรกิจง่ายๆเริ่มต้นเพียง สามหมื่นห้าพัน นะคะ อ๋อ ตอนนี้ลดด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใครที่สนใจนะคะ เนี่ยก็จะได้ไปหมดนี่เลยนะ ทั้งหม้ออบนะ มีดตัดถาดรองของสดนะ พร้อมขายเลย ป้ายเมนูธงญี่ปุ่น เฮ้ย ได้เยอะเลย ทุกคนลอง add ไลน์ไปถามได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า สาม ห้า นะคะสำหรับ แบรนด์พิซซ่าไทยนะคะ อุ้ยน่าสนใจมากตอนนี้เหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน สำหรับใครที่อยากมีแบรนด์พิซซ่านะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ข้างหน้าบูธแซ่บเศรษฐีนะคะ ก็คือจะเป็นแฟรนไชส์ส้มตำยำยำด้วยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะส้มตำยำอาหารอีสานค่ะมีครบค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการลงทุนก้อนเดียวแบบที่เขาบอกเลยนะคะ ก็จะได้ครบเลยแบบนี้เลยในรูป
ใช่ค่ะ ครบ
นะคะทุกคนแล้วก็พร้อมขายเลยนะคะแล้ววัตถุดิบอย่างเงี้ยเราหาเองอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่าวัตถุดิบที่หาเองนะคะก็คือเราจะโคให้แต่ครั้งแรกที่ลูกค้าลงลงแฟรนไชส์อยู่แล้วอ่ะอย่างพี่ซื้อแฟรนไชส์หนูเราก็จะไปดีลกับวัตถุดิบณตลาดนั้นๆให้แล้วก็สร้างไลน์กลุ่มไว้แล้วก็ลูกค้าแค่สั่งผ่านไลน์กลุ่มแล้วจะมี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Delivery ที่เป็นคนส่งเอกชนจัดส่งให้ถึงหน้าร้านค่ะ
อ๋อก็คือทางเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็ควบคุมตั้งแต่คุณภาพของต้นของต้นทางเลยนะคะก็คือเขา
ใช่ค่ะ จนถึงปลายทาง
ใช่สุดยอดมากๆเลย อันนี้สำหรับแฟรนไชส์แซ่บเศรษฐีค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจก็ฝากไว้ได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ หก หก สี่ ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะก็ของเราก็จะเป็นสูตรน้ำยำที่ปรุงสำเร็จรูปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้เป็นสูตรรวมนะคะ
โอเคค่ะ อืม อ๋อ ก็ดีนะคะ เราจะได้คุมเขาเรียกว่าคุมต้นทุนได้แล้วเราก็รู้ว่าเราต้องขายราคาไหน
ใช่
แล้วก็ต้นทุนเนี่ยมาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เห็นเยอะนะคะ แล้วก็มาในงานนี้ด้วย อ่าแฟรนไชส์เริ่มต้นราคาเท่าไหร่คะ
เก้าพันค่ะ
หกหมื่นเก้าพันนี่จะได้เป็นตัว
อ๋อ
kiosk ทั้งหมดเลยได้ของอุปกรณ์พร้อมขายทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วอันนี้คือถูกที่สุดแล้วใช่ไหมคะหกหมื่นเก้าพันแล้วมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับคนที่มาซื้อในงานนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะถูก ก็จะแถมแป้งตอนเปิดร้านให้ขายได้หกร้อยชิ้นค่ะ
โอ้หกร้อยชิ้นเลยก็คือพร้อมเริ่มธุรกิจได้เลยหกร้อยชิ้น
ใช่ค่ะ
โอ้ทุกคน อันนี้น่าสนใจอ่ะฝากทางช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
เอ่อไลน์ไลน์ add ค่ะ มารู้ออฟเฟอร์ค่ะ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ
อ๋อ add ไลน์นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวให้เบอร์ก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ add ไลน์เอาเบอร์อะไรคะคุณพี่
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดค่ะสี่สี่สองเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะติดต่อคุณแบงค์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีการ train อ่ะเนาะให้ทำได้เหมือนมารู้เลย เพราะว่าวัฟเฟิลเขาเนี่ยน่ากินมากเดี๋ยวคนมาดู อันนี้อันนี้อันนี้ทำจริงหรือว่า ตัวโชว์เหมือนของจริงมากก็คือเขาจะได้ทำมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยมีวัฟเฟิลแบบหลากหลายสูตรมากนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ตั้งแต่แบบหลักสิบนะคะ จนขายได้เป็นชิ้นแล้วแบบหลายร้อยอ่ะถ้าถ้าลูกค้าเพิ่มหมดนี้ก็หลายร้อยอะทุกคนมันก็น่าสนใจนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อค่ะเป็นทรายเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ อันนี้คือ แฟรนไชส์ตู้ทำไอศครีม soft serve อัตโนมัตินะคะ ดูแฟรนไชส์ก็จะมีหลายไซส์นะคะ ไซส์ S นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไซส์ M นะคะสำหรับใครที่งบน้อยนะคะ ก็คือจะได้สูตรด้วยใช่ไหมคะคุณมี่ แล้วก็มีการคำนวณต้นทุนของการขายสินค้า ใช่ ทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่แฟรนไชส์ร้านที่ถูกที่สุดในงานเลย อันนี้จากที่เดินชมนะคร่าวๆนะคะ ก็ราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับมืออาชีพเลยสำหรับอ่าเฮียนพหมูนุ่มนะ บริษัทนี้แฟรนไชส์นี้คุ้นๆกันไหมคะทุกคนนั่นก็คือแฟรนไชส์ของช่องเรานั่นเอง เดี๋ยวยังไงให้พี่แต้วนะคะ แนะนำแฟรนไชส์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แต้วนะคะ ตอนนี้จะมีแฟรนไชส์เป็นชุดแจ้งเกิดนะคะแฟรนไชส์เป็นชุดแจ้งเกิด ราคา สี่พันเก้าร้อย นะคะ
ราคาถูกมากเลยพี่แต้วอันนี้คือมีของพร้อมขายเลยไหมคะ
ใช่ ค่ะก็คือเป็นชุดเริ่มต้นนะคะของธุรกิจ สี่พันเก้าร้อย ใน สี่พันเก้าร้อย นี้เราจะมีของแถมอีกเจ็ดรายการนะคะ ก็จะประกอบด้วยเป็น kiosk
เตาปิ้งไฟฟ้า
เตาปิ้งไฟฟ้า
ลังโฟมใส่ข้าวเหนียวก็ได้ด้วยนะคะถุงใส่หมูถุงหิ้วถาดใส่หมูแล้วก็เสื้อเอี๊ยมเฮียนพหมูนุ่มเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ คือหมูแถมหมูปิ้งอีกหนึ่งร้อยไม้ค่ะ
หูหนึ่งร้อยไม้พร้อมขายเลย อันนี้ก็เป็นมูลค่า
ใช่ค่ะเพราะ
เวลาที่เรา อันนี้จะถามจริง สี่พันเก้าร้อย นี่ได้อะไรไหมคะเฮียเขาได้อะไรไหมคะ
อันนี้ได้ใจลูกค้า
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่เสียค่าแฟรนไชส์ตลอดชีวิตเลย ตลอดชีพเลยทุกคน อันนี้คุ้มมากๆยังไงเนี่ยให้พี่แต้วเนี่ยลองแนะนำหน่อยค่ะว่าตัวสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
สินค้าของเราก็จะมีเป็นหมูปิ้งโบราณนะคะ เป็นหมูปิ้งโบราณ เป็นไส้เป็นไก่ย่างไก่ย่างโบราณ แล้วก็จะมีไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีเมนูพวง
ใช่ แล้วก็มีไส้อั่วด้วย และล่าสุดเห็นว่ามีขายน้ำจิ้มแล้ว
มีไส้ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นต่อยอดให้ลูกค้าอ่าไปเสริมในธุรกิจนะคะ ก็คือจะมีเป็นแบบว่าลูกค้าซื้อให้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็จะมีซีฟู้ดนะคะก็คือเป็นอี่กทางเลือกหนึ่งของการต่อยอดธุรกิจของลูกค้านะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช ค่ะ สุดยอดไปเลยทุกคน ถ้าสำหรับใครเนี่ยอยากจะแจ้งเกิดนะคะ ก็ลองซื้อชุดแจ้งเกิดไปเลยนะคะ ยังไงก็ได้เกิดค่ะทุกคนเลิศ
ตั้งหลักได้ภายในเจ็ดวันนะคะ
อ่า ถ้าเราทำจริงๆเราก็ได้จริงๆนะ คำนี้ใช้ได้เสมอนะ ทำเล่นได้เล่นทุกคน ยังไงนะคะ เอเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ต้าแล้วนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้
ได้เลยค่ะ
ส่วนเอเนี่ยก็จะไปเดินเที่ยวงานต่องานคนเยอะมากจริงๆเลยนะคะ วันนี้ทุกคนส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าแช่แข็งนะคะ ที่ว่าทางหมูปิ้งเฮียนพเนี่ยเขาจัดไปให้นะคะ แบบเป็นแพ็คละสิบไม้นะคะ ก็คือพร้อมไปปิ้งไปทอดขายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็นหมูนะคะ หรือว่าจะเป็นหมูพวงนะคะ ใครที่ถนัดถนัดปิ้งก็ปิ้ง ใครถนัดทอดก็ทอดนะคะ ทุกคน เราเนี่ยก็ปิดท้ายไปด้วยแฟรนไชส์ดีๆ ถูกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คุ้มค่านะ แล้วก็งานหน้าเนี่ยเอจะพาทุกคนเนี่ยไปงานอะไรนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าพาไปทำกิจกรรมอะไรยังไงก็ต้องติดตามเราด้วยนะคะสำหรับช่องเรานะคะ ช่องเฮียนพ Channel แล้วก็รายการเฮียใช้มาเล่านะคะ วันนี้เอกก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไปด้วยนะคะ ดูเลยได้คิวอันนี้เลย